ข่าวชาวบ้านของท่านนะครับในช่วงที่สองนะครับหกโมงเช้ากับอีกสิบสี่นาทีโดยประมาณนะครับ
มาถึงนี่เลยกว่าค่ะ
ครับ
โครงการจิตอาสาประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์พระราชทานค่ะน้องจ้อคุณผู้ชมคะตอนนี้หลาย ๆ พื้นที่ก็จะคึกคักมากเป็นพิเศษเพราะทุกคนเนี่ยตั้งใจที่จะทำนะคะแล้วที่สำที่สนามเสือป่าสำนักพระราชวังนี่โอ้โหที่นี่คนคึกคักมากที่จุงไปเจอกับกลายเป็นว่ามีระดับท่านผู้ใหญ่มากมายโดยเฉพาะท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลท่านก็ลงพื้นที่ไปนั่งประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์ด้วยล่ะค่ะไปดูภาพกันดีกว่านะคะเชิญค่ะนี่แหละค่ะที่อาคารรับรอง
จ้ะ
หกศูนย์หก สำนักพระราชวังสนามเสือป่าช่วงนี้ผู้คนหลากหลายพื้นที่จะมารวมกันที่นี่แน่นทุกวันหลังเปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยร่วมเป็นจิตอาสาประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์พระราชทานนะคะแล้วก็หลายคนที่มาเนี่ยก็ทำอย่างคล่องแคล่วนะคะมีนักเรียนด้วยนะคะมาช่วยกันทุกวันหลายคนที่ทำคล่องแคล่วก็จะมาตลอดไงแต่หลายคนที่มาใหม่ก็อาจจะไม่คล่องแต่ทุกคนก็ตั้งใจไม่เว้นแม้แต่พี่จุ๋มนะคะดูสิคะพี่จุ๋มเนี่ยก็ขอเป็นจิตอาสาด้วยคนถ้าประดิษฐ์ไม่เป็นไม่ต้องกังวลเลยค่ะน้องจ้อคุณผู้ชมเพราะที่นี่มีอาจารย์จากโรงเรียนช่างฝีมือในวังชายมาสอนให้ตลอดทั้งวันแต่เมื่อพี่จุ๋มมองไปรอบๆห้องเนี่ยนะคะก็ไปเจออีกมุมหนึ่งค่ะน้องจ้อคุณผู้ชมนี่ค่ะ
ครับ
ถ้าระดับท่านอธิบดีท่านรองอธิบดีและท่านผู้อำนวยการแต่ละสำนักของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลมานั่งประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์ด้วยนะโอ้เมื่อสอบถามจึงทราบว่าท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลและคณะเนี่ยท่านมาส่งมอบดอกไม้จันทร์ให้กับเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังคราวนี้พอมาถึงท่านเห็นประชาชนเนี่ยตั้งใจประดิษฐ์ท่านอธิบดีก็เลยอยากทำบ้างไม่รอช้าค่ะ
อ
น่ารักมากืก็นั่งประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์กับประชาชนทุกคนแล้วก็ค่อยๆนะคะไปส่งมอบดอกไม้จันทร์เนี่ยค่ะจำนวน
ม
หนึ่งพัน ดอกให้กับเจ้าหน้าที่ทีหลังแล้วทุกท่านที่ลงมือทำจะบอกว่าฝีมือดีมากๆจะบอกว่าอาจารย์เนี่ยสอนแป๊บเดียวโอ้ท่านเป็นเลยท่านเก่งและทำได้สวยงามหลายท่านบอกว่ามีความภาคภูมิใจเหลือเกินที่ได้ทำประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์ครั้งนี้ไปฟังเสียงกันค่ะ
อืม
วันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยได้มาร่วมนะครับทำดอกไม้ เพื่อถวายแก่พ่อนะครับแล้วก็มาร่วมกับประชาชนถึงที่เลยในส่วนนี้เนี่ยทางอาจารย์ที่สอนก็เป็นมือหนึ่งที่บอกว่าทำสวยที่สุดในโลกด้วย
ค่ะ ค่ะ
ที่มาสอนให้เนี่ยนะครับแล้วก็ใช้เวลาสั้นนิดเดียวทำความเข้าใจได้ดีแล้วก็ทำเนี่ยทำให้ใจสงบนะครับแล้วก็รู้สึก คิดถึงในหลวงเป็นอย่างมากนะครับในส่วนนี้เนี่ย
ค่ะ
ในส่วนที่เราทำเนี่ยแทนนอกเหนือจากที่เราทำดอกไม้เป็นลักษณะถึงดอกไม้จันทร์เนี่ยเกือบหนึ่งล้านดอกเนี่ย
อืม
เราก็ยังพร้อมที่จะมีน้ำเราผลิตน้ำทุกวันที่จะให้กับประชาชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ น่ารักมาก
แล้วก็ทางของทีมงานของกรมน้ำบาดาลเนี่ยก็มา
ค่ะ
standby นะครับมาประจำอยู่ที่สนามหลวงตลอดเวลาเพื่อช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำด้วยใจเพราะฉะนั้นสวยไม่สวยจะออกมาสวยหมดเนื่องจากว่า
ค่ะ
ใจใจทำใจรัก
โอ้
ชื่นใจจังเลยค่ะ ไม่ยากเหมือนที่คิดเลย
ค่ะ ไม่ยากเหมือนที่คิดเลยใช้เวลาแป๊บเดียว
ไม่นานเลยค่ะ
พอขามือไม้สั่นแล้วค่ะ
กลัวไม่สวยเหมือนท่านที่ท่านบอกท่านบอกค่ะ
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
เราเราจะยอมแพ้ท่านไหมคะเนี่ย
ไม่ยอมค่ะ ไม่ยอมค่ะ
ไม่ยอมนะคะ พอก็ทำสวยนะคะท่านขา
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะทุกคนภูมิใจภาคภูมิใจที่สุดนะคะท่านอธิบดีสุพจน์ยังเชิญชวนให้ทุกท่านร่วมสานบุญด้วยการประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์ถวายพ่อนะคะเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่ทุกท่านจะได้รับนะคะเปิดตลอดค่ะจันทร์ถึงศุกร์อืม
อื ม จ้า
ใช่ค่ะ
อ้าว
อืมพี่จุ๋มก็ทำสวยนะ <laughs> สวยในใจของพี่จุ๋มไงแต่บอกว่ารู้สึกภูมิใจเห็นไหมคะ
ทำสวยเลยนะครับ
อืมอืม
อ้าวเรารีบพักนะครับเวลางวดแล้วครับช่วงหน้าเรากลับมานะครับ
ค่ะ ค่ะ